สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับผมกับวันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับผม ก็นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นแนวทางของ รัฐบาลไทยนะครับ ชุด แยกบนแยกล่างนะครับผม นี่ ก็ มื้ออื่นนะครับมื้ออื่น 12 13ก็เป็นวันปีใหม่ไทยแล้วนะครับผมก็เป็นวันปีใหม่ไทยและวันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขนะครับกับการ เที่ยวสงกรานต์นะครับกับการเล่นสงกรานต์ที่บ้านนะครับผม สำหรับท่านพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็บางส่วนกับบางท่านหลายๆคนนะครับผมก็คงจะกลับถึงบ้านแล้วนะครับ บางท่านก็ยังบ่ทันกลับก็คิดว่าน่าจะเป็นคืนนี้นะครับผมน่าจะเป็นคืนนี้นะครับ ก็จะกลับกันหลายนะครับเราก็จะติดนะครับผม ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ กลับบ้านด้วยปลอดภัยถึงบ้านถึงซองนะครับผมถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็ ขับรถตามกฎจราจรนะครับ ปฏิบัติตามกฎจราจร เมาไม่ขับนะครับ ดื่มไม่ขับนะครับผม ไปถึงจุดหมายโดยปลอดภัยนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งกันนะครับผมมาเบิ่งกันกับรัฐบาลไทยนะครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมงวดที่16นี่นะครับ ก็ไปเบิ่ง สรุปงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่1เมษายน2568นะครับผมเลขที่ออก6 6 9 6 8 7นะครับ3ตัวบนออก6 8 7 2ตัวล่างออก36นะครับ มีโชคมีหมานมาครับมีคนโชคคนหมานในว่าพี่น้อง สำหรับเอสเองก็ว่าได้ นิดนิดน้อยนะครับผม เลขในตารางนี่ครับเลขในตารางนี่เข้าที่36นะครับเข้าที่36นะครับ ข้างล่างนะครับส่วนบน มาเลข7กับเลข6นะครับเลข8บ่มานะครับผมเลข8บ่มีนะครับ ข้างบนหลุดไปนะครับสำหรับในตารางนะครับผม ส่วนตัวเลข วิ่งนะครับเลขวิ่งบนนะครับให้0กับ7นะครับผม เด่น0รอง7นะครับเข้าที่ตัวรองเลขที่7นะครับผมเข้าที่7นะครับ ส่วนจับคู่นั้นหลุดไปนะครับผมให้74ออก78นะครับออก87นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับให้046นะครับเข้าที่6นะครับพี่น้อง เข้าที่6นะครับ 3ตัวหลุดนะครับผม ส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างให้1กับ3นะครับ1กับ3เด่น1รอง3เข้าที่3นะครับ เข้าที่3นะครับพี่น้อง จับคู่ เข้าที่ตัวกลับนะครับ63นะครับเข้าที่63ตัวกลับนะครับ เลขออก36นะครับผมเข้าเป็นตัวกลับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับในทางงวดที่ผ่านมานะครับก็ขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคที่หมานกันนะครับผม เอาละครับมาเบิ่งกันต่อนะครับมาเบิ่งกันต่อสำหรับงวดวันที่16นี้นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับผมคนละไลค์ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แต่ก็จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับต่อเนื่องนะครับผม ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ท่านที่ มักท่านที่ชื่นชอบนะครับทั้งตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง กดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะครับ จะได้บ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผมที่แอดนำลงช่องนะครับ เอาละครับมาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับ คลิปแยกบนแยกล่างนะครับ ชุดแยกบนแยกล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เดือนเมษายน 2568 นะครับ เลขเด่นนะครับบน9กับ1นะครับ9กับ1เน้นที่9นะครับเน้นที่9ส่วน จับคู่นะครับส่วนจับคู่ก็94 95 97ขออภัยครับ74 75 76 96นะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็คือ94 95 97นะครับ94 95 97แล้วก็96นะครับ4ตัวนี้ พลาดไม่ได้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็179เป็นเลขคี่นะครับงวดนี้ได้เลขคี่นะครับ เน้นที่1นะครับเน้นที่1 179เน้นที่1นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวก็194 195 174 175นะครับ เน้น194 195 174 175นะครับ4ชุดนี่อย่าลืมนะครับ ติดไว้ให้ได้นะครับผม อาจจะแตก3ตัวก็ได้นะครับงวดนี้ เลขติดบนนะครับเลขติดบน มาน่าจะมาแน่นอนนะครับน่าจะมาแน่นอนครับ971นะครับไม่พลาดนะครับ971นะครับผม3ตัวนี้ต้องมีตัวหนึ่งตัวใดนะครับเข้ามาแน่นอนนะครับผมข้างบนนะครับส่วนเลขล่างนะครับเลขล่างก็ เด่น1กับ5นะครับ1กับ5เน้นที่5นะครับเน้นที่5นะครับ จับคู่51 50 01 90แล้วก็95นะครับ เน้นที่50นะครับ50 01แล้วก็90นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16 เมษายน 2568 นะครับ เล่นน้ำไปลุ้นหวยไปนะครับงวดนี้ เล่นน้ำไปนะครับก็ลุ้นหวยไปนะครับผม งวดนี้น่าจะมีเฮอีกนะครับ ก็คอยดูนะครับผมอีก วันที่16 4 โมงเย็นลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกัน ปังๆกันนะครับตัวเลขก็ มีเขาไม่รู้ด้วยพี่น้อง ก่อนจะลงทุนก็ ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับผม มักจัดขัดผ่านนะครับมากับเบิ้งความบันเทิงนะครับผม สนับสนุน กันไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอให้ ค่ำคืนนี้เดินทาง ปลอดภัยนะครับขอให้กลับถึงบ้านโดยสวัสดิการนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ